ส่งเอกสารเบิกจ่ายเงินให้กับเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการทุจริต ในภาครัฐหรือปปท.นะคะหลังจากที่มีการร้องเรียนการทุจริตหลายรูปแบบในอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ค่ะ ความคืบหน้ากรณีเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ หรือปปท.เข้าตรวจสอบแล้วก็สอบปากคำผู้เกี่ยวข้อง ภายในอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ หลังได้รับการร้องเรียนว่ามีการทุจริตในช่วงปี 2558 ถึงปี 2563 เช่น การจ้างงานแม่บ้านในตำแหน่งนักวิชาการอัตราเงินเดือน 32,000 บาท แต่แม่บ้านได้รับเงินจริงเพียง 6,000 บาท การเบิกเบี้ยเลี้ยงลาดตระเวนเชิงคุณภาพที่ปฏิบัติงานจริงเพียง 2 คน แต่ว่าเบิก 5 คนค่ะ รวมถึงการตัดไม้ในอุทยานไปขาย และจัดซื้อจัดจ้าง ทั้งนี้ตามกำหนดเวลาสำนักพื้นที่อนุรักษ์ที่ 16 เชียงใหม่ ซึ่งดูแลอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ได้นัดส่งเอกสารต่างๆ เกี่ยวกับการจัดจ้างและการเบิกจ่ายเงิน ให้กับเจ้าหน้าที่ปปท.ในวันนี้ แต่ว่าล่าสุดค่ะ เจ้าหน้าที่ได้ทำการขอเลื่อนการส่งเอกสารออกไปก่อน โดยระบุว่ายังไม่พร้อม เพราะว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมเอกสารทั้งหมด เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานภายในอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้ระบุว่า พบว่ามีความผิดปกติหลายเรื่องค่ะ เกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินไม่ตรงกับความเป็นจริง จึงต้องใช้เวลาในการรวบรวมข้อมูลให้สมบูรณ์ก่อนที่จะนำส่งปปท.ค่ะ
หนูทำหน้าที่หัวหน้างานการเงินจริงแต่ใบสำคัญทุกชิ้นของที่นี่ไม่เคยผ่านหัวหน้างานการเงิน คือจะส่งตรงหัวหน้าอุทยานให้เซ็นแล้วก็ส่งไปที่ยังสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่16ค่ะ
อืมแล้วก็เรื่องจ้างเนี่ยตำแหน่งอะไรนักวิชาการหรือเปล่า
คือที่เห็นของปีที่แล้วของแก้วมาเนี่ยตอนที่เขาเซ็นอ่ะเขาก็กลัวเนาะเพราะเขาเคยโดนปปช.เรียกสอบแล้วถูกไหมคะ นางแก้วมาเนี่ยจะเป็นคนที่เอาเอกสารเนี่ยมาให้หนูดูในห้องว่าเนี่ยคือเขาอะ ไม่มีการศึกษาแต่ตำแหน่งของเขาคือนักวิชาการเผยแพร่ ล่าสุดที่หนูเห็นในปี2565นะคะ
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ปปท.ชุดที่ลงพื้นที่อยู่ระหว่างการรอเอกสารหลักฐานการเบิกจ่ายเงินจากสำนักบริหารอนุรักษ์พื้นที่ 16 พร้อมกับรวบรวมข้อมูลจากการสอบปากคำผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมด ก่อนที่จะสรุปสำนวนส่งต่อให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ดำเนินการไต่สวนข้อเท็จจริงต่อไปค่ะ